มีไม้จิ้มฟันอยู่นี่
ผู้ที่ได้รับดอกไม้ในคืนนี้
ได้แน่ขอบใจจ้ะดีมากเดี๋ยวได้โดต้าขึ้น
สวยเสียหาย
ก็ดูสิไม่ให้ใครแย่งเลย ใครแย่งโดนตบโดนตบ ปีนี้ไอ้ตัวแย่งไม่อยู่
ทุกคน ทุกคนกลัวเขามากในการแย่งดอกไม้ และเขาก็ได้ก๊อตมันแล้ว
ทำไมทำไมป้าป้องถึงไม่กระโดดรับกลางอากาศเนี่ย
ไม่ไม่กระโดดรับค่ะ คือไม่มีใครแย่งเลย
ทำไมเนฟถึง
เลือกเอาสองคนนี้คนไหนจะเสียสละ
เนฟมีความรู้สึกไงกับงานแต่งงาน นี้ฮะ
เอ่อ แต่แต่กล้องเยอะมากเลยครับเยอะเกินความจำเป็นครับโดยเฉพาะพี่บิ๊กเนี่ยครับ
นี่วันแต่งงานเขาพูดแต่สิ่งดีๆเอาใหม่เด้อ
อ๋อโอเคครับ
นะครับอวยพรให้พี่
มีตากล้องเยอะมากเลยครับโอ้โห
มันยังจะไม่หยุด
อ้าวมันมันมันเป็นเรื่องสองอย่างไงทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีไง
อ่า แล้วมีอะไรจะพูดกับพี่เม้งไหมฮะ
ไม่มันมันอะไรนะ
บาสครับมีอะไรจะอวยพรพี่เม้งป่ะครับ
ไปนั่งโต๊ะไปน้องบาสปะ ประสบความสำเร็จ
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีกรรมอันสำคัญนะครับ
ครับผม
เอ่อตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Two Point by Kitchen นะครับ
ครับ
กับสาวสวยเอ่อป้อม
ประจำ kitchen ค่ะประจำ kitchen
สี่สิบแล้ว
โอ้ย
สี่สิบห้าค่ะปีนี้สี่สิบห้า
ห้าสิบห้าสิบ
ดูสิครับไปทำ
หกสิบแล้วค่ะ
ไปทำดีท็อกมาหน้าใสมากเลย
ได้ค่ะกินเด็กค่ะชอบชอบเด็กเลยกินเด็กชอบ
นี่ดูดูดูโคโยตี้ครับโคโยตี้
ก็เยอะ
เด็กนี่ก็ชอบนะ
ไอ้บัส
เอ่อ
เดี๋ยวก็เอาหอยตี
เบาๆปากหน่อยไหมเนี่ย
ทิฟฟานี่โชว์ค่ะวันนี้ทิฟฟานี่โชว์
เล่นที่วะ
Miss Universe
ป้านี่เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ให้
เออ
เล่นกับคนอื่นได้
ตากล้องครับไม่ทราบว่าวันนี้ทำไมหล่อจังเลยครับ
เล่นกับพี่ได้เล่นกับคนอื่น อ่า
ผิดเพี้ยนเลย
อุ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
สิ่งที่อยากฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากแต่งงานนะครับคือคราวหน้าอย่าเอาตะกร้องมาเยอะขนาดนี้
เอาแล้วพี่เตอร์ก็วาง
เยอะมากเลยครับ น่ากลัวครับ
ปกติตากล้องประจำร้านเนี่ยมีพี่โจ เนี่ยสองคนเนี่ยมาเพิ่ม